การเดินทางมาร้าน Phoenix at One โดยนั่ง BTS มาลงสถานีสยาม
สยาม
จากนั้นเดินออกช่องทางหมายเลข 4 แล้วเดินตรงมาบริเวณทางเชื่อมเข้าตัวห้างสยามสแควร์วัน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าห้าง เลี้ยวขวาขึ้นบันไดเลื่อนมายังบริเวณชั้น 3 เดินตามทางมาเรื่อยๆ จะเจอร้าน Phoenix at One ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ